เอ้า บางอย่างนี่คือเห็นอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่
พาก็มาฮอดนี่ ซ่างเด็กน้อยอยู่ปั๊มน้ำมันมันกวน
เอ้า มันเป็นหยัง
อยู่พยาก็มาถามแหมว่า เจ๊ เต็มอยู่บ่ ว่านี่แหม
แล้วตอบเขาว่าจั่งใดล่ะ
ไว้ กูบ่ได้บ้าเด้ ป๊าด พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าเบิ่งดู ไฟไหม้ร้านคาราโอเกะแหม
โอ้ เสียหายหลายเด้นี่เนาะ <coughs> จักเครื่องเสียง จักโซฟา จักเคาน์เตอร์บาร์ โอ้ หลายแนวอยู่ เขาแฮงลงทุนหลายแต่ละตัวเนาะ <coughs> โอ้
พ่อใหญ่ฮีโน่ ข้อยถามเจ้าแหน่เป็นหยังเจ้าคือมักไปร้านคาราโอเกะดูแท้
หยัง
ข้อยถามเจ้าซื่อๆ ดอก ข้อยบ่ด่าเจ้าดอก
โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนเฮาเกิดมาก็ต้องใช้ชีวิตให้มันมีความสุข แม่นบ่ซั่น เอา เจ้าคิดจั่งซี้เด้อ ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ ถ้าสมมุติว่าข้อยตายไปนี่ ข้อยสิเอาร้านคาราโอเกะไปนำได้บ่ เอา ผู้สาวที่อยู่ในนี่มันบ่มีผู้ใดไปนำข้อยจักคนเด้ จะไปคิดมากไหม
นี่สิเซาด่าผัว ด่าอีผีบ้าก็สิเป็นบ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปูดปูดอยู่พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ฮีโน่ ข้อยขอโทษเจ้าเด้อ ที่ข้อยฮ้ายข้อยด่าเจ้าซุมื้อน่ะ ก็ย้อนข้อยหวังดีกับเจ้า อยากให้เจ้าได้ดี
มึงเซาหวังดีกับกูจักมื้อสองมื้อก่อนได้บ่ ให้กูได้นอนแซ่บๆ เนี่ยก็ดีเด้
ยายคอง เจ้าก็สิไปไส
ว่าสิไปตลาดนี่แหม
อิหยังคือจั่งเกายอกๆ แยกๆ แท้
อุ้ย จะเป็นตุ่มอีหยังกะยังว่า คัน คัน แม่นแท้ ยามมื้อคืนแฮงคัน อากาศเย็นๆ นั่นน่ะ
โอ้ ตุ่มนี่มันสิมักคันยามสิ้นเดือนแม่นบ่
เออ แพ้อีหยังบุนี่
เขาเอิ้นตุ่มหนี้
สะโพกมันคันคักเนาะ หึ ตุ่มหนี้
เจ้าอยากเซาบ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
หาเงินมาใช้หนี้ข้อยให้มันเบิด เซาแน่นอน
เอ๊ะ ตุ่มหนี้วะนี่แหม บ่เคยได้ยินจักเทื่อดอก เฮ้ย เกิดมาก็เคยได้ยินเทื่อเดียวนี่ล่ะ ตุ่มหนี้วะนี่แหม ข้อยฟ้าวไปก่อนดอก